โอเค อืม วันนี้มาทำอะไรเอ่ย ก็ก่อนอื่นขอทักทายเลยครับ สวัสดีคนครับผม ผม GrammarVI คราวนี้ก็มาช่วงที่ตามกระแสกันบ้างดีกว่า หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักนึงละ อันนี้ก็เป็น channel ของคุณ Nakgamer นะครับผม subscribe เขาด้วยล่ะนะ และที่ผมจะมาเล่นเกมก็อย่างรูปในอย่างในรูปนี้ครับ ก็คือชื่อเกมว่า Flappy Chutz นะครับ ชัดคือโอ้ยทำอะไรเต็มจอ ซึ่งเป็นเกมที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้นะครับผม คือต้องแข็งแกร่งยิ่งกว่าท่าน ไม่ก็เทียบเท่ากับท่านถึงจะอยู่ในเกมนี้ได้นะครับผมจะเป็นอย่างไรไปเข้าที่ลิงก์นี้เลย อ่า ซึ่งเป็นเกมทาง Facebook นั่นเอง เออบอกกันเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ เออ ขอไปครับ คือเกมนี้ได้ดัดแปลงมาจากเกมที่มีชื่อว่า Flappy Bird นั่นเองนะครับผม อ่า โอ้ยจอสั่น ก่อนเริ่มเล่นเลยดีกว่า อืม ท่านมาบินอย่างผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆ ดูกดเริ่มเกมนะครับ เอ้ย ชัด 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 อ้ออ่อนหัดตับโอ้อ๋อ damage รุนแรงยิ่งนัก โอ้โห แค่คำนี้ก็เจ็บได้ เจ็บถึงทรวงแทบปางตาย แข็งแกร่งจริงๆ อีกรอบ อีกรอบเฮ้ย ชัด ชัด ชัดอ้ออ่อนหัด โอ้ย เฮ้ยอู้เฮ้ย เฮ้ย ห้าแล้ว ห้าแล้ว หก เฮ้ย ต้องสมาธิ สมาธิ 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 เอ้ย เออแปด นี่ท่านไม่พอใจครับที่ผมทำได้แปดเนี่ย ทำไมท่านถึงต้องว่าผมว่าผมอ่อนหัด ทำไม อีกรอบ อีกรอบ ชัด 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 เออโอ้ ต่อให้คุณเก่งมาจากไหน ถ้าเจอเกมนี้ คุณก็กลายเป็นคนอ่อนหัดทันทีเนาะ เออ เราไปดูแรงกิ้งกันดีกว่า ว่าใครทำได้กันเท่าไหร่นะครับผม เอ่อ ไอ้นี้ไม่ต้องสนใจครับ ก็แค่โฆษณาทั่วไป ปิดดีกว่า อะไรเนี่ย เออฉันไม่ต้องการเห็นโฆษณานี้ อ่ะ โอ้ สิบเก้า ยัง อืม สำหรับท่านแล้ว ก็คงอ่อนหัดอยู่ดีแหละ โอ้ย ไปว่าเขา กูยังไม่ได้ถึงไหนเลย เฮ้ย โอเค อีกสักรอบหนึ่ง ต้อง ต้องทำให้ได้มากกว่าแปดเว้ย เฮ้ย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 เออทำไม
Muda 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 muda!